สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอดีใจที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ วันนี้เราจะนำเสนอวิธีทำแหนมหมูสามชั้นค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบแหนมรับรองวันนี้ต้องติดใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเอาหมูสามชั้นนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ใส่กระเทียมสับนะคะ วันนี้ใช้กระเทียมไทยเพื่อความหอมค่ะ สี่ ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสอย่างละ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ เราจะนวดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็เกลือที่ใช้นะคะ เราจะทยอยใส่ค่ะ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้หมูกับเครื่องปรุงต่างๆเข้ากันได้ดีค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ เนื้อหมูของเรานั่นแหละค่ะ จะเน่านะคะ จะไม่กลายเป็นแหนมค่ะ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นใส่ข้าวสวยนะคะ เราจะเป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ ใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันเลยค่ะ การทำแหนมหมูสามชั้นนะคะ วิธีการทานเราจะเอาไปทอดค่ะ เราจะไม่ทานดิบๆนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วให้เราหาถุงพลาสติกนะคะ มาใส่ เราจะใส่ถุงหนึ่งสองชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นม้วนม้วนแบบนี้ค่ะ ม้วนเข้าไปเลยนะคะ ไล่อากาศออกนะคะ แบบนี้ค่ะ พับขอบให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้หนังยางมัดหัวท้ายนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราเก็บใส่ภาชนะได้เลยนะคะ เป็นกล่องแล้วก็มีฝาปิดนะคะ จากนั้นเราก็จะทิ้งเขาไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สอง คืนค่ะ ครบ สอง คืนแล้วนะคะ ลองแกะดูค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราไปหั่นบางๆนะคะ แล้วเราจะเอาไปทอดกันค่ะ หรือว่าไม่หั่นก็ได้นะคะ ทอดก่อนแล้วค่อยหั่นก็ได้ค่ะ วันนี้แอดมินหั่นก่อนแล้วก็เอาไปทอดนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมูของเรานะคะ แหนมของเรานี้กรอบนะคะ หรือเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แหนมหมูสามชั้นที่แสนอร่อยนะคะ รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ถ้าเราอยากได้เปรี้ยวมากกว่านี้ก็อาจจะทิ้งไว้สามคืนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองติดใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอและกินไหมเธอ Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ